ที่อยากจะพาเด็กๆมาดูนะคะ ก็คือนี่จะมีหอยตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ สารพัดสีแบบนี้นะคะที่อยากจะพาเด็กๆมาดูที่นี่ นี่เปลือกหอย สีสวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ สาวน้อยไล่จับปูค่ะ หาดสวนสนนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นทิวสนทิวของต้นสนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้แม่นุชก็ยังอยู่ที่ Rayong ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่ Rayong นะคะ แวะมาเดินที่หาดสวนสนค่ะ กลับมาในรอบแบบ 10 กว่าปีเลยค่ะนะคะ เคยมากับเพื่อนๆตั้งแต่นานมาแล้วนะคะ นานมาแล้วตั้งแต่สมัย 20 ปลายๆนะคะ <laughs> กลับมาอีกนี่ หาดสวนสนนะคะ พาเด็กๆมาดูเปลือกหอยเล็กๆค่ะ มันจะมีสีเหมือนสีทับทิมสีอะไรต่างๆนานาที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นก็คือ เกาะเสม็ดนะคะ นี่ บรรยากาศหาดสวนสนนะคะ ไม่รู้จำได้ว่าคราวที่แล้วน่าจะอยู่ตรงนู้น กับเพื่อนๆสมัยตอน เรียนมหาลัยนะคะ ทำงานทำการกันก็พากันออกมาเที่ยวนะคะจำได้ตอนนั้นทำงานอยู่บริษัททัวร์แล้วขอ complimentary ห้องพักที่โรงแรมที่ทำงานแล้วก็แวะไปเที่ยวนะคะ ก็ที่อยากจะพาเด็กๆมาดูนะคะ ก็คือนี่จะมีหอยตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ สารพัดสีแบบนี้นะคะที่อยากจะพาเด็กๆมาดูที่นี่ นี่เปลือกหอย สีสวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ หอยตัวเล็กๆ สีสวยๆแบบนี้ค่ะ ที่ไม่รู้อยากจะพาเด็กๆมาดูนะคะ มีสารพัดสีเลย สีแดง สีสวยมากแบบนี้นะคะ นี่ ไม่รู้ว่าเปลือกหอยอะไรเหมือนกันจำได้ว่านานมาแล้วเคยมาดูตรงเนี้ย หาดสวนสนนะคะ นี่ กลับมาเที่ยวที่หาดสวนสน Rayong ค่ะ ในรอบ หลายๆปีนะคะ พอกครีมกันแดด นี่ มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ ได้กลับมาอีก พ่อลูก สาวน้อยไล่จับปูค่ะ มาลูกมาพอแล้วมาหาป๊าป๊าแล้วมาค่ะมา หาดสวนสนนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นทิวสนทิวของต้นสนนะคะ ทางนี้แม่นุชอยู่แทบจะ ปลายปลายหาดนะคะจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะสำหรับสวนสน พ่อลูกอยู่ทางนู้น มาลูกมาทางนี้มาเร็ว ให้เพื่อนๆดูหาดตรงนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยรูเล็กๆของ ปูลมทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แม่นุชให้ดู คือเขาจะเร็วมาก เราจะดูไม่ทันเขาหรอกนะคะ อันนี้คือรูเล็กๆของเจ้าปูลมทั้งนั้นเลยค่ะ ให้เพื่อนได้ดูกัน คือเต็มทั้งหาดสวนสนเนี่ยจะมี รูของปูลมเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ให้เพื่อนได้ดูนี่แบบนี้ รูของปูลมนะคะ วิ่งเร็วมาก เราไม่ทันเขาหรอกนะคะ หาดกว้างมากนะคะ หาดสวนสน กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ